Hello ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ โอ้ยชิงเคอร์นะครับผมทำไมต้องพูดกระซิบวะ มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ คิวคราฟนะครับผม ซึ่งก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับ ก็เห็นได้ว่าผม วี ไอ พี level สองครับ ใช่ กูเติมไปเยอะ ไม่ได้เยอะหรอก เติมไปแค่อะไรเอ็กวอร์อืม เราจะไม่เล่นเกม SkyWars กันครับผม ก็ไม่เล่น เอ็กวอร์หรอก เพราะมันนานเกิน โอ้ โอ้ เลื่อนแม่งเลย โอ้ ของดีทั้งนั้น ชาร์ปเน็ต เท่ากันอะ เท่ากับดาบเพชรเลย อ๋อ เอ๊ะ ขนมปังมาดิ อันนี้ flame protection เอ้ย ดีอยู่ เฮ้ย โอ้ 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 ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหด เฮ้ย เพื่อน เราว่าเราไปนั่นดีกว่า เอ้า ตายแล้วเหรอ เพื่อนเราแม่งโคตรโหด เฮ้ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย แม่งมีเชด แดกแม่งก่อน เกือบกดไปแล้ว เฮ้ย โอเค ได้ โอ้โห โอ้ เฮ้ย มีคนลงมา โอ้ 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 รู้แม่งเลยเพื่อน รู้แม่งเลย โอเค มันต้องแบบนี้ โอ้โห
Two hours later.
เฮ้ย ชนะเฉย ผมไม่ชอบเลยด่านเนี้ย เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เพื่อน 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 protection มันกูขอได้ไหม protection วันเลยนะ เอามาให้กูเถอะ เพื่อน เอา เอามาให้กูเถอะ protection วันเลยนะ ของกู เมื่อกี้กูเป็นคนเอามา what เฮ้ย อย่างน้อยมึงก็มีอีกอันนึงอะ เอามาให้กูหน่อย เฮ้ย มีลูกธนูไหมวะ เดี๋ยวไปหาลูกธนูก่อนดิ โอ้ ว่างเปล่าหมดเลย เฮ้ย ลองดูใต้ดินดิ ลองดูตรงเมืองอะ ใต้ดินเที่ยเลย ไม่ ไม่มีใครไปขุดเลย ไม่มีกล่องด้วย โอ้ เจริญแล้ว เออ เฮ้ย แล้ว มันมีอยู่สี่คนแล้วทำไมหายไป หายไปหนึ่งคนวะ ตายห่าแน่นอนกูว่า กูสามารถขู่พวกมึงได้ ระวังให้ดีนะ กูเป็นธนูนะ แต่ที่จริงไม่มีลูกธนูหรอก กระทืบแม่งเลย โอ้ไอ โอ้ fuck you no no สอง หนึ่ง ไป แม่งเอ้ย แถวนี้น่าจะมี โอเค น่าจะมีแหละ เว้ย เกือบตกแล้ว ตกสิบห้าเลยนะ ทำไมคุณต้องพูดคำหยาบด้วยวะ โอเค รีเลย์ไปเป็น เฮ้ย มีลูกฮานู เก็บดิ อะไร เฮ้ย โอ้โห มีคนต่อทางมาแล้ว โอเค ช่วงนี้ผมขยันครับ เลยต้องอัดคลิป กระทืบแม่งเลย โอ้ โอ้ ฟาก โอ้ ชีต ไม่ ไม่มาช่วยกูล่ะ โอเค เล่นลูกขนู เอามาเลย เอามา เอามา เฮ้ยเพื่อน อย่า อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยเพื่อน อันนี้อะไร Project Protection เฮ้ย ไม่ใช่ Projectile Protection ต้องทำอะไรวะ อุ้ย เช้าเน็ตมันอันนี้ เหมือนกันเลย เพื่อนกูมาสายบุกว่ะ แอตตาซิน เฮ้ย เพื่อน กูหนีแล้ว กูหนีแล้ว อุ้ย กูทีมเพื่อนแม่งเลย ไป let's go let's go เฮ้ย มาวะ แตกกันนี่ก่อน เราต้องใช้คำว่านั้นเลยนะ โอ้โห เกือบเต็มเลยนะ เฮ้ย เอา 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 อ๋อ คิดว่าตาย ตกใจไปเลย คิดว่าทีมเราตาย เฮ้ย What กูเกลียด crafting table เอ้า กูไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาไหมเพื่อน เอาไหม กระทืบแม่งเลย เอา เอา เฮ้ย ไม่เพื่อน ไป let's go no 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 ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มาเล่น SkyWars แล้วนะครับ พูดนะกูไม่มีคลิปลงอะไร เออ แล้วก็ขี้เกียจด้วย เพิ่งจะมาเขียนอาคลิป ก็วันเนี้ย ก็บายครับ